อ่ะคุณบูมฮะเดี๋ยวเราพูดถึงภาวะของตลาดก่อน
อืม
และเดี๋ยวค่อยไปมองมุมมองของคุณบูมเกี่ยวกับเรื่องของการแจ้งงบว่าเป็นอย่างไรนะครับให้คุณบูมดูภาพของตลาดหน่อยนะฮะว่าช่วงนี้เนี่ยมันจะเคลื่อนไหวแบบไหนอย่างไรฮะ
ค่ะ
ครับก็สำหรับช่วงนี้เรายังมองเป็นเคลื่อนไหว sideway ไปก่อนนะครับเพราะถ้าดูประกอบทางเทคนิคด้วยเนี่ยก็เห็นเลยว่าพอขึ้นไปแรงๆก็มีแรงขายพอลงลึกๆก็มีแรงซื้อดึงกลับเข้ามานะครับแต่ที่เราให้มุมมอง sideway ไปก่อนเนี่ยเนื่องจากว่าตัวภาพเศรษฐกิจของเรานะครับยังขาดปัจจัยใหม่มาสนับสนุนหลังจากปรับเปลี่ยนคอรอมอก็ดีนะครับทุกคนก็รอมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจใหม่จากทางภาครัฐแต่ก็ยังไม่ได้ออกมาที่แบบชัดเจนมากนักนะครับคนก็ยังรอก่อนนะครับข้อแรกข้อที่สองคือมีกกลนะครับช่วงสัปดาห์ก่อนก็ปรับลดคาดการณ์
ค่ะ
จี ดี พี ของเราจากอ่ะเคยให้เกิน สามเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้ก็ปรับลงมาต่ำกว่า สามเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ก็เลยเป็นประเด็นกดดันต่อการปรับตัวขึ้นของดัชนีบ้านเรานะครับตัวนี้เราก็มีไปเช็คเพิ่มกับใน อี พี เอส ย้อนหลังของ SET ด้วยตลอด สี่ถึงห้า ปีที่ผ่านมาเหมือน อี พี เอส ของ SET เนี่ยไม่ได้ปรับตัวขึ้นมากนักนะครับก็เลยอีกเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้การที่พอนักลงทุนต่างชาติหรือนักลงทุนจะซื้อเนี่ยแต่พอเห็น
อืม
อี พี เอส โดยรวมแล้วมันไม่ได้ขึ้นเนี่ยกลายเป็นว่าเขาไปเลือกเล่นเป็นตัวตัวหรือเลือกเล่นเป็นกลุ่มมากกว่าที่ตัวไหนเติบโตก็เล่นเก็งกำไรเป็นกลุ่มๆไปนะครับจะไม่ได้ซื้อแบบอ่าเรียกว่าเหมาเข่งหรือว่าซื้อหมดทุกตัวเหมือนในอดีตนะครับ
อ่า ครับผมก็คือไม่มีคนเหมา
ค่ะ
<laughs> เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ว่าเออ
ใช่
อืม
ตัวไหนอย่างไรดีเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือดูการแจ้งงบเป็นหลักถูกไหมคุณบูม
ใช่ครับผม
อ่ะการแจ้งงบนะฮะในในมุมมองของคุณบูมณขณะนี้เนี่ยโดยสถานการณ์เนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง
ครับผมก็คือต้องต้อง selective เป็นตัวตัวเลยนะครับอย่างช่วงนี้กลุ่มที่ดีๆนะครับก็จะเป็นกลุ่มพวกอาหารและเครื่องดื่มนะครับก็
อืม
ค่ะ
ที่เราเห็นเนี่ยก็ตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือตัว ซี พี โอ นะครับตัว
อืม
ซี พี โอ เนี่ยต้องบอกว่างบออกมาก็ปรับตัวดีขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม
อืม
ถ้าพอคนเรียกว่าคนเดินทางเพิ่มขึ้นอ่ะฝนไม่ตกแต่อากาศร้อนขึ้นก็มีเข้าไปจับจ่ายใช้สอยกันที่ ซี พี โอ เพิ่มขึ้นด้วยนะครับตัวนี้ก็เลยทำให้ตัว ซี พี โอ เนี่ยผลประกอบการกลับมาเติบโตนะครับจริงๆเราไม่เห็นกำไรเลขหกเนี่ยมาพอสักระยะแล้วนะครับตอน
อืม
อืม
นี้ก็เริ่มปรับตัวดีขึ้นนะครับเขาก็บริหารจัดการพวกสินค้าภายในของเขาได้ค่อนข้างดีนะครับ
อืมครับ
เขาก็เลยเราก็เลยเรียกว่าค่อนข้างชื่นชอบเลยเป็นหุ้นอยู่ยงคงกระพันถ้ามีแรงขายออกมาลงไปลึกๆเราก็มองเป็นจังหวะซื้อได้นะครับแต่ช่วงนี้ก็กลับมายืนเหนือเส้น
ค่ะ
อี เอ็ม เอ ทุกเส้นก็ลุ้นปรับตัวขึ้นต่อได้เช่นกัน
อืมครับผมอ่ะนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวดูราคา ซี พี โอ เลยก็ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์ให้คุณผู้ชมดูด้วยนะฮะว่าในมุมมองของคุณบูมตอนนี้ก็เปิดมาก็รับข่าวแหละเพราะแจ้งงบมาดีอ่ะนะฮะก็กระโดดมาเป็นหก
ค่ะ
ครับผม
สิบฮะโดยมุมมองสัญญาณเป็นอย่างไรบ้างคุณบูม
ครับก็สัญญาณก็ยังลุ้นปรับตัวขึ้นต่อนะครับเพราะตอนนี้ก็เรียกว่า break higher high ขึ้นไปนะครับแนวรับให้ห้าสิบเก้าบาทแนวต้านมีหกสิบสามถึงหกสิบห้านะครับ
ครับผมอ่ะผมขออนุญาตกลับมาที่ เซตนิดนึงนะฮะให้ดูเชิงเทคนิคหน่อยนะครับว่ามันจะเคลื่อนไหวไปยังไงแนวรับแนวต้านอยู่จุดไหนอย่างไรครับ
ครับก็สำหรับ SET นะครับช่วงนี้ให้กรอบที่แกว่งไว้นะครับกรอบจะกว้างนิดนึงเพราะเขาเคยเล่นในกรอบนี้มาประมาณสักห้าวันทำการก็คือหนึ่งสามหกศูนย์ถึงหนึ่งสาม แปดศูนย์นะครับก็ในช่วงนี้อาจจะต้องเล่นในกรอบตรงนี้ไปก่อนนะครับ
หนึ่งสาม
อีกประเด็นหนึ่งที่เรายังเห็นเป็นประเด็นกดดันต่อ SET ก็คือเป็นเงินบาทนะครับเงินบาทที่อ่อนค่าเนี่ยก็เป็นตัว
อืม
trigger ให้ตัว fund flow เนี่ยยังไหลออกมากกว่านะครับหรือคนหลายคนเนี่ยเขาเก็งว่าเฟดจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยเขาก็รู้แล้วว่าต้นทุนเงินทุนเตรียมที่จะเพิ่มขึ้นนะครับก็
ค่ะ
เริ่มชะลอชะลอการเรียกว่า dollar carry trade นะครับเริ่มเป็น reverse dollar carry trade แล้วเพราะว่า เตรียมที่จะเอาเงินไปคืนนะครับอย่างประเทศเราอย่างที่บอกไปถ้า อี พี เอส มัน เรียกว่าไม่ได้เติบโตโดดเด่นกว่าประเทศอื่นๆเนี่ยเขาเลือกที่จะอมหรือว่าถือไว้หรือว่าฝากเป็นเงินดอลลาร์ไว้ไม่ต้องกู้มาแล้วมาลงแล้วมา มีความเสี่ยงเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ
ค่ะ
อืมครับครับครับอ๋ออาจจะเอาไปอ๋อคือช่วงนี้ที่เราอ่อนเนี่ยอาจจะเจอเกิดจากดอลลาร์ carry trade ก็คือไม่กู้แล้วนะฮะเอาเงินไปคืนดอลลาร์ดีกว่าถูกไหมมันก็เลยทำให้
ใช่ครับ
อ่าตอนนี้เราอ่อนหมดเลยนะฮะคุณบุ๋มช่วยดูหน่อยสิว่าแนวรับแนวต้านของบาทมันอยู่ณจุดไหนอย่างไรอ่ะดูได้ไหม
ครับก็เงินบาทนะครับแนวรับหลักๆแข็งๆเลยก็คือ สามสิบหกจุดห้า นะครับส่วนแนวต้านก็มีสามสิบเจ็ดบาทนะครับสำหรับในช่วงนี้นะครับต้องเล่นในกรอบตรงนี้ไปก่อนแต่ว่าน่าจะเคลื่อนไหวในแกว่งในกรอบตรงนี้อีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งน่าจะ
ครับ
ค่ะ
พอไหวนะครับ
ครับผมโอเคส่วน
อืม
SET ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ กับ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ครับผมอ่ะไปอีกตัวหนึ่งฮะหุ้นที่คุณบูมมองว่าเอองบดีน่าสนใจตัวไหนฮะ
ค่ะ งบ
ครับอีกตัวหนึ่งเป็นสินค้าเกษตรนะครับเราชอบ เอ็น อี อาร์ นะครับเราก็แนะนำซื้อราคาเหมาะสมประมาณเจ็ดบาทนะครับปัจจุบันก็มี upside อีก ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับงบไตรมาสหนึ่งออกมาเติบโตสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
year on year ทำได้ สี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาทนะครับก็รายได้ก็เติบโตขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์ year on year ด้วยตอนนี้อยู่ หกพันห้าร้อย ล้านนะครับก็ หลักๆเลย จี พี ปรับตัวดีขึ้นตามราคาขายของยางที่ปรับตัวขึ้นนะครับตอนนี้ จี พี อยู่ประมาณสัก สิบเอ็ดจุดหก นะครับถ้าเทียบกับในอดีตเนี่ยก็อยู่แค่ ไตรมาสหนึ่งปีที่แล้วอยู่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนไตรมาสสองเนี่ยนักวิเคราะห์เราก็มองว่าคาดคงเติบโตได้ year on year แล้วก็ Q on Q ด้วยนะครับเพราะราคาเฉลี่ยที่เร่งตัวขึ้นตอนนี้อยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัมนะครับก็เติบโตขึ้นมา สาม แปดเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ Q on Q หลักๆเลยก็ได้แรงหนุนจากภัยแล้งนะครับ ตัวนี้อ่าพอเห็นไตรมาสหนึ่งดีไตรมาสสองมีโอกาสเติบโตเราก็มองว่าน่าเข้าไปเล่นซื้อสะสมได้นะครับ
อืม
ราคาเหมาะสมก็ยังมี upside ประมาณเกือบๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ เจ็ด บาทนะครับ ราคาเหมาะสม
อืมครับครับอันนี้เทรดอยู่ที่เท่าไหร่ดีฮะ
ค่ะ
รับอยู่ที่
ครับผมก็สำหรับตัว เอ็น อี อาร์ แนวรับเราให้ไว้ที่ ห้าบาทสามสิบ นะครับ แนวต้านใกล้ๆมี หก บาท แล้วก็ หกบาทห้าสิบ ตามลำดับครับ
ครับผมอ่ะนะครับสองตัวนี้นะฮะมีอีกไหมคุณบูมช่วงนี้ประกาศงบหรือว่าแจกตอนนี้แค่นี้ก่อน
อ่า
<laughs>
ช่วงนี้ประกาศงบเห็นมีสองตัวนี้แหละครับ ที่หลักๆเลยที่เราชื่นชอบนะครับ
ครับผมงั้นไปที่คำถามได้เลยครับพี่มนต์ครับ
อืม ค่ะ อ่าคำถามของนักลงทุนตัวแรกคือ next ค่ะแนวโน้มเป็นยังไงคะ
โอ้เน็ก
อืม
อืม
Next เห็นงบประกาศออกมาก็เรียกว่าส่งมอบรถเพิ่มขึ้นนะกำไรก็ดีขึ้นนะครับแต่ว่ามีแรงขายออกมาเลย เห็นปีนี้เขาบอกเราส่งมอบ ห้าพัน คันนะครับ
ค่ะ
อืม
อันนี้ก็คือลิงก์กับทาง อี เอ ด้วย แต่ถ้ามีแรงขายอย่างนี้เนี่ยแปลว่างบน่าจะผิดคาดนะครับ อย่างนี้แนะนำ Wait and see ก่อนรอทั้งฐานได้ก่อน
อืม
เพราะตอนนี้เพิ่งเพิ่งสร้าง lower low ลงไปนะครับ มันเพิ่งหลุด เพิ่งสร้าง lower low จากช่วงของเดือนตุลาปีที่แล้วที่ต่ำสุด แปดบาทห้าสิบ นะครับ ตอนนี้
ค่ะ
เปิดลงแล้วก็มีแรงขายลงไปนะครับ ก็แนะนำชะลอลงทุนมากกว่านะครับ
อืม
อืม
อืมเอานะฮะตัวของ
ค่ะ
เน็ก นะครับชะลอก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะโอเคต่อฮะ
อ่าอีกตัวค่ะกันกุลล่ะคะกันกุล
กันกุลนะครับ กันกุลก็ยังซึมๆอยู่นะครับ ดูจากกราฟโค้งอย่างนี้ แนะนำดู สองบาทห้าสิบ เลย ถ้าหลุด สองบาทห้าสิบ แนะนำ Wait and see เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ดับเบิลยู เอช เอ ล่ะคะผลประกอบการออกมา
ดับเบิลยู เอช เอ นะครับ ดับเบิลยู เอช เอ เปิดกระโดดพร้อมสร้างแก็บลุ้นขึ้นต่อทดสอบแถวๆแนวต้าน ห้าบาทห้าสิบ นะครับ ส่วนแนวรับให้ไว้ที่ ห้า บาทนะครับ อย่าง ดับเบิลยู เอช เอ เราให้แนวโน้มขาขึ้นมากกว่านะครับ
อืมค่ะแล้วก็ตัวของโคโคโค่ล่ะคะ
เอามา
โคโคโค่นะครับโคโคโค่ก็งบดีนะครับก็ขึ้นมาต่อเนื่องเน้นยืนเหนือ
ค่ะน้ำมะพร้าว <coughs> ค่ะ
สิบสาม บาทเพื่อปรับตัวขึ้นต่อนะครับ แนวต้านมี สิบสี่ถึงสิบสี่จุดห้า นะครับ
อืมค่ะแล้วก็ยังมีของ เอ โอ ที อ้าวแนวโน้ม ผลประกอบการ
เอโอที นะครับ เอ โอ ที อันนี้ดูจากเทคนิคเลยก็ยังลุ้นปรับตัวขึ้นต่อได้เห็นนักท่องเที่ยวก็เริ่มกลับมาแล้วตกเดือนหนึ่งประมาณสัก สองล้านห้านะครับ ก็เกือบใกล้เคียงตอนโควิดแล้วตอนโควิดตอนนู้นตกเดือนละสามล้านนะครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวจีนก็เหมือนกลับมาเป็นอันดับหนึ่ง
อืม
เรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
อ่ะอันนี้ก็ช่วยหนุนเลยให้ เอ โอ ที เนี่ยน่าจะผลประกอบการกลับมาเติบโตได้ แนวรับให้ หกสิบหก แนวต้านมี หกสิบแปด บาทนะครับ
ค่ะนอกจาก เอ โอ ที แล้วก็ต้อง บี อี เอ็ม ค่ะ
อ๋อ
บี อี เอ็ม นะครับ บี อี เอ็ม ต้องบอกว่าราคาขึ้นมาพอสมควรนะครับ ตอนนี้ก็เลยทำให้เริ่มพักฐานนะครับ แม้ว่าผลประกอบการเนี่ยน่าจะเริ่มเติบโตจริงๆเติบโตดีขึ้นเนี่ยประมาณทั้งปีเลย คือสองน่าจะดีกว่าหนึ่ง สามน่าจะดีกว่าสอง แล้วก็สี่ก็น่าจะดีกว่าสามนะครับ หลักๆก็คือหนึ่งคือปริมาณคนใช้รถไฟใต้ดินเนี่ยเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะครับ ข้อแรกข้อที่สองเนี่ยจะมีการปรับราคาช่วงเดือนกรกฎาคมด้วยอีกหนึ่งบาท ก็ถ้าคนใช้ ห้าแสน คนต่อวันก็กำไรเพิ่มขึ้นอีก ห้าแสน บาทต่อวันนะครับ
ค่ะอ่าตัวต่อไป บี ซี เอช ล่ะคะโรงพยาบาล
บี ซี เอช นะครับ บี ซี เอช ยังซึมๆอยู่นะครับ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันด้วย ถ้าหลุด สิบเก้าจุดห้า แนะนำ Wait and See เลยนะครับ ส่วนแนวต้านมี ยี่สิบจุดห้า นะครับ
ค่ะแล้วก็ บี เจ ซี ล่ะคะ
บี เจ ซี นะครับ บี เจ ซี ทรงตัวในฐานต่ำอย่างนี้ซื้อแล้วรอได้นะครับ สำหรับ บี เจ ซี เพราะว่าราคาเนี่ยถือว่าค่อนข้างต่ำแล้วก็พักฐานมานาน เปอร์เซ็นต์ขาลงเนี่ยจะน้อยแล้ว เพราะว่าลงมาพอสมควรแล้วนะครับ ถ้าลงไป ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่จุดห้า มองซื้อสะสมได้แนวต้านมี ยี่สิบหก ถ้าผ่านไปได้ก็ลุ้นไป ยี่สิบแปด นะครับ
ค่ะ เอ็ม ที ซี ล่ะคะ
เอ็ม ที ซี นะครับ เอ็ม ที ซี เอ็ม ที ซี อันนี้ดูดีเลย กำลังทดสอบ Higher High อยู่นะครับ แนวรับ สี่สิบเจ็ด แนวต้านมี ห้าสิบ บาทนะครับ ก็ลุ้นปรับตัวขึ้นไปแล้วก็ทดสอบแนวต้านได้เช่นกันนะครับ
ค่ะอันนี้นักลงทุนถามมาในส่วนของ plus ล่ะคะ plus เชิงเทคนิคเป็นยังไงบ้าง
อ๋ออันนี้ก็น่าจะเป็นเครื่องดื่มไหม
Plus
ใช่ค่ะ
อ่า Plus Royal Plus
ตัว plus นะครับ ตัว plus ตัว plus เอ่อเปิดลงมานะครับ อย่างนี้ต้องดูเลยว่าวันนี้กลับขึ้นไปได้ไหม ถ้าขึ้นไปใกล้ๆ แปด บาทแนะนำขายออกก่อนนะครับ เพราะเพิ่งไปปิดกันนะครับอ่ะแล้วก็น่าจะ wait and see อีกระยะหนึ่งนะครับ
อืมค่ะ
อืมอืม
อ่าอีกตัวค่ะแล้วชโยค่ะเป็นยังไงบ้างคะชโย
ชัยโยโอชัยโยยังอ่อนตัวลงต่อเนื่องเพิ่งเกิดแท่งเทียนเขียว
อืม ค่ะ
วันนี้ได้อย่างนี้แนะนำ wait and see เหมือนกันนะครับ ถ้ากลับไปยืนเหนือสี่บาทไม่ได้แนะนำ
อืม
wait and see ก่อนครับ
ค่ะแล้วก็ปตทค่ะเป็นยังไงบ้างคะอ้าวแนวโน้มมา
ปตท.นะครับ ปตท.ก็เรียกว่ายังไซด์เวย์นะครับ แนวรับให้ สามสิบสาม บาท แนวต้านมี สามสิบห้า บาทนะครับ ต้องบอกว่าปตท.จะกลายเป็นหุ้นคล้ายๆ SET แล้ว เพราะว่าเหมือนเขามีธุรกิจเยอะใช่ไหมครับ พอ spin-off ออกไปเนี่ย
ค่ะ
คนที่อยากได้เป็นธุรกิจย่อยๆ เขาเริ่มเป็นเล่นลงไปเป็นหลายตัวมากกว่า ปตท.เนี่ยพอเขาเล่นปุ๊บก็เหมือน SET เลย ก็คือโอ้ถ้าเล่นก็คือรวมทุกธุรกิจอย่างเงี้ย ธุรกิจนี้ดีบ้าง
อืม
ธุรกิจนั้นแย่เลยทำให้เขาแกว่งตัวได้ค่อนข้าง เรียกว่าแคบแคบกว่า ตัวลูกอ่าถ้าอยากเล่นแนะนำไปเล่นลูกมากกว่านะครับ
ค่ะ
อืมโอ้
อืมค่ะ
คนถามนี่เหมือนรู้นะว่าวันนี้ปตทเนี่ยท่าน
<chuckles>
ซี อีโอ
ค่ะ
ใหม่นะฮะคุณคงกระพันธ์อินทราแจ้ง
อืม ค่ะ
เริ่มงานวันแรกนะครับในปตทนะฮะก็โยกมาจาก จี ซี นะครับ
ค่ะ
อ่ะต่อฮะ
อ่ะแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งค่ะเมสโคเมสโคอ่าตัวไหนเอ่ยเนี่ยมีไหมคะ
ฮะ เมสโคสะกดยังไงฮะ
M E T C O
โอเค
หุ้นตัวไหนเอ่ยอ่าลองดูซิ
ครับผมเมโก้อันนี้เขาเหมือนผลิตพวกชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ให้กับพวกรถยนต์นะครับช่วงนี้ต้องบอกว่าหุ้นที่ลิงก์กับรถยนต์เนี่ยมัน
อ่า ค่ะ
มัน ปริมาณการผลิตรถยนต์บ้านเรามันไม่ค่อยดีนะครับหุ้นที่ลิงก์กันเนี่ยก็มีแรงขายออกมาอันนี้ถ้าขายอย่างนี้มองเป็นภาวะปกตินะครับก็ถ้าใครมีก็แนะนำหาจังหวะขายก่อนเพราะว่าพอธุรกิจ
อืม ค่ะ
รถยนต์ผลิตรถยนต์เนี่ยมันเริ่มชะลอตัวเนี่ยมันจะใช้เวลาในระยะหนึ่งเพราะเป็นสินค้าคงทนกว่ารอบจะกลับมาเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องใช้เวลาเป็นปีนะครับ
อืมครับ
ค่ะ
ก็ใครมีก็แนะนำขายออกอ่ะหรือเอาก็
ผม
ค่ะ
wait and see มากกว่านะครับ
ค่ะ
ครับผมอ่ะวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับคุณบูม
โอเคค่ะ
ยินดีครับ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ผมสวัสดีครับ